เรียบร้อยดูเห็นท้องฟ้าเลยนะ
อืม
ฝนมาเต็มแน่บานเนี้ย part ตรวจงานประตูหน้าต่างสไตล์ช่างเดียอย่างแรกเช็ครั่วก่อนเลยครับโดยการลองฉีดน้ำเพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะ เนี่ยมาดูตรงเนี้ยมันบากน้ำเอาไว้
อืม
อ่าเดี๋ยวมันก็จะไหลออกตรงนี้แหละ
อ่าใช่นี่นี่ เออเนี่ยมันไหลออกนี่นะ
อืม
เอาคน
อันนี้ถือว่าโครงการเขาทำไว้ดีนะเพราะว่ามีการทาสีทับที่รอยซิลิโคน
อืม อืม
โครงการเป็นไง ผิดหวังไหมครับซื้อโครงการนี้
ไม่ไม่ ไม่ผิดหวังเลยฮะ แจ๋วเลยใช้ได้ใช้ได้ ไม่เข้าเลย
อ่า
ไม่เขาให้ดูตรงนี้ถ้ามันจะไหลไหม
อ่าถ้าจะไหลไหลตรงนั้นแหละไหลตรงมุมมุม
อ๋อมันจะไหลตามมุมนะ อ๋อ อืม
สบายใจไปแล้วหนึ่งอย่างใช่ไหม
หนึ่งยาวครับ
เนี่ยพวกบานกระทุ้งเขาก็มีบัวช่วยอยู่แล้วนะ ทางโครงการเขาก็จัดไว้ให้อีกแล้วเผื่อไว้ให้นกเกาะ
เกาะตามบัวเนี่ยอ๋อไอ้ตรงนั้นน่ะเหรอ
ถ้าบ้านใหม่ๆเนาะไม่ต้องติดกันศาสตร์เพราะส่วนมากใครติดกันศาสตร์แล้วนกมันจะไปอยู่พอไปอยู่ปุ๊บแย่เลยทีเนี้ยไม่มีความสุขแล้วบ้านนะ
ว้าวุ่นเลย
ขี้นกทั้งนั้น
ให้ดูอะไรอีก ดูเรื่องประตูไม้ไหม
ดูเรื่องประตู หรือว่าเราทำเองได้
อ่ะอันนี้ทำเองได้อันเนี้ยดูเลยอยากให้เอาเอาไฟส่องให้หน่อย ระหว่างประตูบานฟิกบานไม้กับประตูบานเลื่อน
เอาไฟส่อง
จิ้งจกวิ่งรอดได้แน่เลย บริการหน่อยดิบริการลูกบ้านหน่อย
เออ
เออไป
จ่ายก็จ่ายเต็มเออนี่ไม่ใช่บาเออ
เอามาดูมาดู มาดูแสงรอดแน่จิ้งจกวิ่งแน่เอามาดูดิดูข้างในเจ้าของบ้าน
เออ
มาไหม
มาดิ
เออ
เออไฟมาแต่ว่าต้องแก้แก้ไงนะอันนี้
อ่า ข้างบนมันจะมี stopper อยู่ก็แกะ stopper เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาจะทำบานนี้ก็แกะสองตัวเลื่อนบานมาทางนี้แล้วก็ที่บาน
อืม
fix เนี่ยเอาสักหลาดมาแปะถ้าหาซื้อไม่ได้บอกเดี๋ยวจัดหาให้
อืม อืม
อย่าว่าแต่แอร์รั่วเลยนะจิ้งจกยังรอดได้เลย
อืม เออว่ะใช่ใช่ใช่
ปกติแล้วหน้าต่างมันจะต้องเปิดได้สุดบานพับเนี่ยอันนี้ถือว่าช่างเขาโอเคเลยนะมันมี gap ระยะห่างอยู่เปิดแล้วไม่ขูดถือว่าได้รับลมเต็มๆ
ฮวงจุ้ยดีเนี่ยนะ
คนคุมงานเขาเก่งไหมครับ หรือไม่เคยมาคุมเลย
มากเลย
ไม่ค่อยอยู่
กระจก shower อันนี้เจ้าของโครงการจะแถมหรือเปล่า
แถม แถมให้
เฮ้ยถ้าเป็นมิเนียมเนี่ยสั่งมิเนียมดัดโค้งเลยแล้วก็มันจะมีช่องแสง เนี่ยใครออกแบบหน้าต่างหน้าต่างของบันไดอยากเห็นความสูงครับว่า ความสูงเราเปิดถึงไหม อันนี้ใครดีไซน์เนี่ยอ่ะเอื้อมดิ
อ่าคนดีไซน์อ่ะ
อ่ะจะเปิดหน้าต่างเปิดไง
แล้วไปไงต่อ
ก็ดันออกแล้วเวลามึงจะปิดอ่ะ
ดันออกเลย
ยกเก้าอี้มาวาง
คนขอนี่บอกไปข้างนอกได้ไหมเหรอ
ไปปิดเลย
อันนี้คือกิเลสของเจ้าของบ้านนะ ที่ต้องการความสวยงามแต่ใช้งานไม่ได้จริงถ้าผมเป็นช่างกระจกรับงานหลังนี้ผมก็จะแนะนำกันนะว่าทำได้นะครับแต่เดี๋ยวผมแถมบันได ไอ้เนี่ยคือห้องนอนใช่ไหม
ใช่ห้องนอน
เออเดี๋ยวถ้าเราทำกระจกที่ระเบียงประมาณนี้นะมันจะดีเรื่องการป้องกันเสียงเงี้ยเขาชอบมากเลยเวลาบ้านอยู่ติดถนนอ๋อห้องพัก
อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นห้องพัก
เวลาเข้านอนอ่ะมันจะเงียบ
อ๋อ อ๋อ
พอมันมีกระจกสกรีนแล้วหนึ่งชั้น
อ๋อ
แล้วเราก็เช็คแบบนี้ทุกชุดนะเลือกตัวล็อกว่าล็อกดีล็อกสะดวกล็อกแน่นแล้วก็บานพับหรือลูกล้อเนี่ยเลื่อนลื่นและเปิดปิดสะดวกเอาเป็นว่าโครงการเนี้ยอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ชื่อโครงการว่าเปี่ยมสุขอยู่ใกล้บึงบรเพชรใครคิดจะซื้อบ้านนะครับไปชมบ้านตัวอย่างกันได้เลย